สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม Depot วันนี้เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบของประแจกันค่ะ
Simple Turnout แบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรก Switching Part ส่วนกลาง Intermediate Part และส่วนสุดท้ายคือ Crossing Part ค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของ Point Indicator หรือโคมประแจ ซึ่งเป็นประแจที่อยู่ในท่าทางปกติค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ มีชื่อเรียกว่า Electric Point Machine ค่ะ เป็นชุดเครื่องขับคันชักลิ้นประแจ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบังคับเลื่อนเปิดปิดชุดลิ้นประแจค่ะ
นี่นะครับคือชุดลิ้นประแจ คือปลายสุดของรางสวิตช์นะครับทำหน้าที่เคลื่อนที่เปิดปิดต่อยึดกับก้านคันชักนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ roller ติดตั้งอยู่บน sliding chair plate ค่ะ
ซึ่งจะมีหน้าที่ช่วยการเคลื่อนที่เปิดปิดของรางลิ้นของประแจการทำงานค่ะ
แล้วนี่คือสวิตช์เลี้ยวนะคะ ใช้เปลี่ยนทิศทางหรือบังคับขบวนของรถไฟค่ะ ต่อนะคะ ราง stop rail การประคองรางลิ้น Head cut คือระยะจากปลายรางลิ้นของรางสวิตช์
อันนี้คือสวิตช์ stop นะคะ คือแกนหยุดบังคับระหว่างเปิดปิดของสวิตช์ประแจและล็อกระยะขณะทางประแจค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นชุดเป้ายึดโคนลิ้นค่ะ หรือตัวบล็อกโคนรางสวิตช์นะคะ เรียกว่า heel block มีสองลักษณะขึ้นอยู่กับรูปแบบของบริษัทผู้ผลิตค่ะ
นี่นะคะเป็นประกับ จี ไอ อาร์ เจ เป็นชนิดฉนวนอัดกาวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของ crossing part ชุดทางตัดประแจ โดยทั่วไปจะเรียก fork ภาษาไทยเราจะเรียกกันว่าหัวตะเข้ เป็นชุดสุดท้ายของประแจที่เป็นจุดแยกทางหลักและทางหลีกค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์หลักจะมี Crossing Fork และ Winch Rail Winch Rail จะใช้ควบคุมหรือประคองล้อให้เคลื่อนเข้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องค่ะ
ส่วนปลายแหลมที่อยู่ส่วนหน้าของ fork จะเรียกว่าจมูก crossing nose หรือ fork nose ค่ะ คือ winch rail front
ต่อมานะคะคือ Flank Way or Flank Groove ค่ะ คือส่วนที่เป็นช่องระหว่างรางวิ่งกับรางกันค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะคือรางกัน check rail or guard rail ค่ะ ใช้ป้องกันการเคลื่อนที่ของล้อ ให้เคลื่อนเข้าสู่ทิศทางในทางที่ปลอดภัยค่ะ
มุมประแจ หนึ่งต่อสิบสอง อยู่ในท่าทางตรง และรางของประแจติดตั้งอยู่บนคอนกรีต turnout barrier
ครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม Depot ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณวันที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย